สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องแอมม่าฟรีสไตล์อินดี้คนเก่าคนเดิมนะคะ เพิ่มเติมขึ้นน้องแอมม่าจะพามากิน ไข่ไก่ห่างหางจ้ามื้อนี้เมนูของน้องแอมม่าก็มี แตงโมจ้า ไข่ห่างหางแล้วก็น้ำจิ้ม น้ำจิ้มที่น้องแอมม่าได้ทำเองนะคะ แล้วก็มีหอมจ้า ผักชี แตงกวา ผักชีฝรั่งจ้ามื้อนี้กับแกล้มด้วยผักนะคะเนาะ น้องแอมม่าก็บ่มีหยังหลายค่ะ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะน้องแอมม่าจะพามากินไข่ห่างหางจ้า ฟรีสไตล์กันยาวๆชิวๆกันเลยนะคะมื้อนี้เนาะ กินกันเลยเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ ผู้ใดมักไข่ห่างๆคือกันกับน้องแอมม่า มากินเบิ่งเด้อค่ะ แซ่บแซ่บล่ะพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้า อืมกับน้ำจิ้มค่ะพี่น้องอืมแซ่บค่ะพี่น้อง น้องแอมม่าก็อยู่บ้านสวนเนาะค่ะ บรรยากาศบ้านสวนยามมื้อเช้าจ้ะพี่น้อง ฝนก็ตกไปปล่อยแล้วจ้ะอืมซ่อนสดเอาแล้วค่ะ แซ่บค่ะ อืมผู้ใดกินเป็นก็มากินน้ำน้องแอมม่าได้เด้อค่ะ มาเด้อค่ะ เว้ยเข้าไปค่ะ แซ่บค่ะพี่น้องเอ้ย น้องแอมม่าเอาข้าวเปล่ามาไว้เพราะว่าน้องแอมม่ากันว่าน้องแอมม่าจะแสบท้องเลยค่ะเพราะว่าน้ำจิ้มนี่น้องแอมม่าจะเฮ็ดรสรสจัดจักหน่อย พอมันจ้ะ แซ่บคักค่ะ สดน้ำ กรอบๆเลยค่ะพี่น้อง อืม นี่ค่ะ หมูมันก็หลายหลายพี่น้อง เพื่อนเพื่อนเขาค่ะ แมงวันจ้ะ ต้องคอยไล่อยู่ตลอดจ้ะ กินเป็นโตเลยค่ะพี่น้อง โหดปะค่ะ โหดโหดจ้ะ แตงโมค่ะ ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะ ลูกทุ่งลูกทุ่งจักหน่อยค่ะมื้อนี้น้องแอมม่าอยู่บ้านสวนค่ะ แมงวันหลายจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง แต่กับบ่เป็นหยังจ้ะ คู่กันอยู่แล้วจ้ะกับอันนี้ ค่ะ ผู้ใดกินเป็นกันมาทางนี้เด้อค่ะ ผู้ใดก็สิว่าหน้าตาคือน้องแอมม่าคือกินจั่งซี้ได้เนี่ย บ่แม่นค่ะกินได้เบิดค่ะน้องแอมม่ากินบ่เลือกค่ะพี่น้อง สดน้ำหอม น้ำจิ้มค่ะ ใส่เข้าไป น้องแอมม่าก็ขอฝากติดตามช่องใหม่ให้แหน่เด้อค่ะ น้องแอมม่ากำลังเปิดช่องใหม่อยู่ค่ะเป็นช่องกล้วยหอมสตอรี่เด้อค่ะ ทุกๆคนที่เข้ามาเบิ่งน้องแอมม่าก็ขอเข้าไป ติดตามน้องแอมม่า ไปดูผลงานของน้องแอมม่าอีกช่องนึงนะคะเป็นช่องของกล้วยหอมสตอรี่ค่ะน้องแอมกำลังเปิด แซ่บค่ะพี่น้อง ต้องโตมันจ้ะ โตมันก่อนสิจ้ะ อันนี้น้องแอมก็กลัวอยู่เด้อค่ะ ไว้ผู้เพิ่นมักค่ะ ผู้เพิ่นมักเพิ่นมุมเบิดเลยค่ะ แต่น้องแอมม่าขอไว้ก่อนเด้อค่ะขอไว้ก่อน ใจบ่ใหญ่พอค่ะพี่น้อง ใจบ่ใหญ่พอบ่กล้ากินค่ะ <laughs> อย่าว่าน้องแอมม่าเด้อจ้าเด้อ ขอขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ อย่าว่าน้องแอมม่าจังซั่นจังซี้เด้อค่ะ <laughs> บ่กล้ากินจ้าพี่น้อง ใจบ่ใหญ่พอจ้ะ
ทุกไม่อยู่ได้ก็
แตงกวาค่ะ
โอ้ยเสียซ่านไปกองก็ย้อนวัน โอ้ยเปียกที่พุ่นมาไทยโม่ตีใกล้ว่านกับพ่อเหลือมกับพ่อเหลือม
ค่ะน้องแอมม่าก็ได้กินอิ่มแล้วเด้อค่ะพอแล้วเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้น้องแอมม่าก็ขอฝากผลงานเกี่ยวกับช่องของน้องแอมม่าฟรีสไตล์อินดี้ด้วยเด้อค่ะ ขอเป็นแรงบันดาลใจเป็นแรงกำลังใจให้น้องแอมม่าได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย